ครับวันนี้เราก็มาเยี่ยมชมนะครับ เป็นการปลูกพืชผสมผสานและมีกิจกรรมอะไรเยอะแยะเลยนะครับ ก็อยากจะถามทางป้าสุขนะ
ค่ะ
ในฐานะผู้ดูแลตรงนี้นะครับ มีแนวความคิดอย่างไรครับที่มาทำเรื่องนี้ครับ
ก็มีแนวความคิดว่าทำยังไงให้เราอยู่รอดในสังคม
ครับผม
ทำยังไงให้เอาตัวรอดให้มีรายได้ที่ใช้จุนเจือครอบครัวตลอด โดยที่ไม่ไม่มีการขัดสนเรื่องอะไรค่ะแล้วก็ได้แบ่งปันกับชุมชน
ครับผม
โดยที่เราเป็นคนที่ทดลองทำอาชีพตอนกิ่ง
ครับผม ครับผม
ขยายพันไม้ โดยให้ตรงนี้เป็นศูนย์เรียนรู้จะกับเพื่อนว่าเอ๊ะสุรินทร์เราแล้ง
ครับผม
แต่มันก็ไม่ได้แล้งอย่างที่เราคิด
<laughs>
เราก็สามารถที่จะทำเกษตรผสมผสานได้
ครับ ก่อนหน้านั้นเราเราทำอะไรมาก่อนไหมฮะ
โอ้ก่อนหน้านั้นทำงานใน ใน
<laughs>
ออฟฟิศค่ะ
โอ้ออฟฟิศมาก่อน
แล้ว ใช่ค่ะแล้วทีเนี้ยพอออฟฟิศแล้วเราก็ยัง
นะครับ เออ
เหมือนอะไรนะคะ มี
มันไม่
ไม่เหมือนไม่ตอบโจทย์เราค่ะ ตรงที่ว่าทำไมเราทำงานเงินเดือนสูง
<laughs>
แต่เรามีหนี้
ครับผม
แล้วทีนี้พอเวลาเรามาอยู่บ้านอย่างเงี้ยค่ะทำเราได้เงินเงินทุกวัน
ทำ แต่ว่าต้องวางแผนว่าทำอย่างไรแล้วได้น้อยแต่ว่าได้ทุกวัน
ใช่ค่ะต้องได้น้อยแล้วก็ได้ทุกวัน
นะครับ
แล้วก็ ให้มีเงิน
ในขณะเดียวกันสุขภาพก็ดีด้วย
ดีด้วยค่ะ เพราะว่า
สุขภาพจิต
ใช่ค่ะสุภาพ
ดีด้วยอากาศดีด้วยนะ
ใช่ ดีค่ะ เพราะว่าในสังคมบ้านนอกเราก็ไม่ได้มีมลภาวะขนาดนั้น
ครับผม
แล้วกลุ่มเราก็ทำระบบ พี จี เอส ที่แปลงนาด้วย
ครับผม
การข้าวของกลุ่มเราตั้ง ห้าสิบ คน เราทำเกษตรอินทรีย์ทั้งหมด แล้วเข้าระบบอินทรีย์ของ
ครับผม
พี จี เอส สุรินทร์นะคะ โดยที่ ท่านผู้ว่าเป็นคนเขียนระบบของตัว สี่จุดศูนย์ เพื่อ
ทำ
พัฒนาต่อ
ครับผมเรื่องของเอ่อรวบรวมข้อมูลต่างๆนะครับ
ใช่ค่ะมันจะลิงก์ไปในอนาคตอาจว่าจะอาจจะให้ลิงก์ไปที่สุรินทร์เบสโดยขายอัตโนมัติแต่เขาดูประวัติในการคุณทำอะไรมาบ้าง
<laughs> ครับผม ครับผม
มันมันมี story ของตรงนั้นด้วยค่ะ
ครับ มันจะมีฐานข้อมูลอยู่เนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วพื้นที่ตรงนี้นะครับพื้นที่กี่ไร่ครับ
อ๋อ อันนี้หนึ่งไร่ค่ะ
มีมีอะไรบ้าง
ประมาณ มี ไม้ดอกไม้ประดับ
อ่าไม้ดอกไม้ประดับ
พืชผล พืชผักสวนครัวทั้งหมดที่ไม่ต้อง
บัว แล้วก็ครับผม
ค่ะ แล้วก็มีการเลี้ยงสัตว์ มีปุ๋ยวัว
มีปุ๋ยเพื่อผลิตอ่าวัว
ใช่ค่ะ
อาขี้วัว
ค่ะขี้วัวเพื่อปลูก
นะครับ มาใช้ในกิจกรรมเรื่องของของปลูกพืชด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเราก็สามารถ
ใช่ค่ะแล้วก็
ขายได้ทั้งไม้ดอกไม้ประดับเป็นรายวันก็ได้ถูกไหม
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
มาเยี่ยมชมก็ได้
ใช่ค่ะ
เป็นศูนย์เรียนรู้ก็ได้
ใช่ค่ะ
อ่ามีการพูดคุยอะไรต่างๆถูกไหมครับเป็นศูนย์เรียนรู้เพื่อแนะนำ
ใช่ค่ะ ก็ยินดีค่ะ ถ้าเกิดว่าทุกท่านที่จะแวะมาที่สวนเราเราก็ยินดี แล้วก็ให้ความรู้เราไม่หวงค่ะ
ครับ
เพราะว่าเราอยากให้ทุกคนทำเพราะว่าบางทียายทำคนเดียวก็ไม่ไหว
<laughs> ครับผม ครับผม
ค่ะ เพราะว่าอย่างน้อยสุดก็เป็นคนที่ขายให้ประชาสัมพันธ์ให้ออกข้างนอกให้เพราะว่าสุดเป็นคนที่ ไม่เบื่อไปการเขาเรียกอะไรนะเพิ่มเติม
เป็นการตลาดให้ด้วยได้ด้วย
ใช่ค่ะ
ฝากไปขายก็ได้
ใช่ค่ะเพราะว่ามีการออกงานของจังหวัดด้วยแล้วก็
พูดง่ายๆครับผม
อย่างน้อยสุดก็ไม่ไม่กลัวค่ะเพราะว่ามีระบบที่
ช่วย
ลิงก์ใช่ค่ะมีระบบช่วย
ทั้งช่วยทั้งขายในแพลตฟอร์มก็มี
ใช่ค่ะ
เราไปขายในอีเวนต์ก็มี
ใช่ค่ะ
ขายหน้าบ้านก็มี
ใช่ค่ะมีทุกช่องทางแล้วแต่ท่านจะเลือก
นะครับ ถ้าคนสนใจจะ บอกหน่อยนะครับได้ไหมครับว่าเยี่ยมชมที่ไหน
เยี่ยมชมที่ท่าสุรินเบสนี่ก็จะเป็นสวนสุขสกุลแล้วก็กลุ่มนาแปลงใหญ่ข้าวอินทรีย์ตำบลคำผงก็จะอยู่ที่สุรินเบสตัวนี้แล้วก็เพจ
ครับผม
เพจของเราก็เป็นข้าวอินทรีย์บ้านคำผงแล้วก็สวนสุขสกุลในในตัว
ครับผม
Facebook อะค่ะก็ลิงก์เข้าไปโดยตรงก็ได้
ครับ มาเยี่ยมที่แปลงก็ได้
ใช่ค่ะยินดีต้อนรับเสมอค่ะ
ครับ
เบอร์โทรก็ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง สาม ศูนย์ ห้า เก้า สี่ ห้าค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ
ครับก็
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับก็ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ